ไวรัส อาร์ เอส วี เป็นไวรัสตัวหนึ่งในระบบทางเดินหายใจ สามารถโจมตีได้ทั้งในระบบทางเดินหายใจส่วนบน และระบบทางเดินหายใจส่วนล่างครับ ที่สำคัญคือเป็นไวรัสที่เป็นสาเหตุหลักอันดับหนึ่งของภาวะปอดอักเสบติดเชื้อครับ สำหรับเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี สามารถแพร่ระบาดหรือสามารถติดต่อได้ทางสารคัดหลั่งของร่างกาย เช่น ไอ เสมหะ น้ำมูก หรือน้ำลาย และเชื้อตัวนี้สามารถอยู่บนพื้นผิวสัมผัส หรือของเล่นเด็กได้นานหลายชั่วโมงเลยครับ สำหรับช่วงที่มักจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อ อาร์ เอส วี ค่อนข้างเยอะในประเทศไทยนะครับ ก็คือช่วงฤดูฝน ก็คือช่วงนี้เลยครับ ก็คือช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน ปัจจุบันการรักษา อาร์ เอส วี ไม่มีการรักษาที่จำเพาะต่อเชื้อ อาร์ เอส วี การรักษาหลักคือการดูแลรักษาตามอาการ เช่น การให้สารน้ำ การให้ออกซิเจน หรือการแอดมิดในโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการ ข่าวดีคือปัจจุบันโรงพยาบาล Nakonmaesot Ineternational ได้มีการนำเข้าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป ชื่อว่า เนียเซอร์วีแมป ภูมิคุ้มกันตัวนี้เป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่สามารถอยู่ในร่างกายของลูกน้อยได้นานถึง ห้าถึงหก เดือน และสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพื่อให้คุณแม่เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือการได้รับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเนี่ยหมอขอแบ่งเป็นสองกลุ่ม ฤดูกาลแรกคือควรได้รับภายในช่วงอายุก่อน แปด เดือน และพิจารณาได้จนถึงอายุ หนึ่ง ขวบ โดยเราจะให้ในเด็กที่แข็งแรงดีและเด็กกลุ่มเสี่ยง สำหรับฤดูกาลที่สอง เราจะให้ในเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กกลุ่มเสี่ยงในที่นี้คือเด็กที่มีโรคปอด คลอดก่อนกำหนด โรคหัวใจ โดยเราสามารถให้ได้จนถึงอายุ สอง ขวบเลยครับ สำหรับประโยชน์ของภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หลังจากฉีดตัวภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะครับ สิ่งที่สามารถเจอได้ก็คืออาการไข้ ซึ่งเป็นอาการคอมมอนสำหรับวัคซีนทุกชนิดอยู่แล้ว อันที่สองก็คือมีภาวะปวดตรงบริเวณที่ฉีด แต่อาการเหล่านี้สามารถเจอได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีความกังวล หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้อย สามารถพบคุณหมอได้ที่คลินิกกุมารเวชศาสตร์ของโรงพยาบาล Nakonmaesot Ineternational ครับ คิดถึงสุขภาพคิดถึงเรา โรงพยาบาล Nakonmaesot Ineternational ยินดีให้บริการครับ